นี่ ไปพี่น้อง บัดนี้สิไปเอาหน่อไม้น้ำอีกคือเก่าสูเจ้า แต่ว่ามื้อนี้สีมืดๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันอันนั้นสูเจ้าเอ้ย ฝนตกมื้อนี้นะ เอ้า สิได้เข้าทางคอกไก่ ว้าย ฝนตกก็อยากเปียก โอ้ย ฝนตกก็อยากเปื้อนแน่สูเจ้าเอ้ย อาวุธเฮาก็สิมีอันนี้ สิไปขยายพันธุ์หน่อน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย ไปเอาหน่อน้ำพร้อม ไปขยายพันธุ์หน่อน้ำพร้อม สุดแล้วนี่ เมื่อก่อนนี่ข้อยเอา มีแต่หน่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อันนี้คอกไก่ ไป ออกไปเฮา สิได้ไปทางนี้ได้พี่น้องเอ้ย อัดไว้ ย้านไก่พอออก อ้าว ไปทางนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ย้านมันมื่นก็พอแล้ว นี่พี่น้องเห็นบ่ ต้นหน่อน้ำ น่าน อันนี้นี่ โตข้อยขยายพันธุ์หว่างแล้ว อันสุดก่อนนี้ ข้อยลงสุดก่อนนี้ ข้อยเอามันมาขยายพันธุ์ เขียวขึ้นแล้ว เอ้า อุ้ย ไก่คือออกนอก อุ้ย ไก่ออกนอกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ นี่สุดแล้วนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ โตข้อยเอานี่เด้ เด้ขึ้นเลย นี่กำลังขยายพันธุ์ตื่มพี่น้องเอ้ยเด้ ขึ้นแล้ว นี่ อันนี้ก็ขึ้นแล้วพี่น้องนี่ นี่ ต้นที่ข้อยขยายพันธุ์สุดก่อนนี่ มีไข่หอยพร้อม อู้ แตกหน่อขึ้นหลายๆ เลย นี่ แตกบักหลายหน่อขึ้นมา อ๋อ พี่น้องแตกหมดแล้วนี่ นี่ หน่อน้ำที่ข้อยขยายนี่ ได้ประมาณ 5-6 มื้อนี่แหละ นี่ เห็นบ่ หน่อ ตัวนี้นี่ ตุ่ม นี่ นี่หน่อกำลังออกขยายออกหลายๆ พี่น้องเด้ สามหน่ออยู่นี่ นี่ เด้ เห็นบ่ กำลังแตก ว้าย ภูมิใจเด้พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็สามหน่อ นี่เด้ นี่สอง อันนี้หนึ่ง เป็นสาม อ้าว บัดนี้ ไป เดี๋ยวไปเอาอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเอาหน่อก่อน เดี๋ยวเก็บหน่อน้ำแล้ว โอ้ บักหอย พุ้น ตัวบักใหญ่พุ้น มันอยู่ในพื้นน้ำสุเจ้า นี่ หน่อบักใหญ่เลย นี่ ได้หน่อหนึ่ง นี่หน่อนี่ก็บักใหญ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่หน่อนี่ก็บักใหญ่เลย นี่ นี่ มีแต่หน่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่มันกำลัง โอ้โห น้ำเลิก เบิ่งมันกำลังเป็นบักหลายๆ สิเจ้าเอ้ย เบิ่ง สิเลือกเอาแต่หน่อใหญ่ๆ นี่ ตัวนี้ แล้วมันแก่แล้วตัวนี้นะ นี่ หน่อบักใหญ่เลย ว้าว นี่หน่อนี้กะ โอ้ มันใหญ่หลายจนอยากแตกนี่ โอ้โห พุ้นนะ เบิ่งทางในกำลังเป็นหน่อ อาด เบิ่งหน่อนี่ อ๋อ พี่น้องเบิ่งหน่อนี่คือคักแท้ นี่ เห็นบ่ สุเจ้าเอ้ย มีแต่หน่อบักใหญ่ โอ้ พูน นี่ หน่อนี่ก็บักใหญ่ โอ้ย จะได้เอามีดปาดเอาก่อน ดึงยากตัวนี้ นี่ หน่อนี่ก็บักใหญ่ พุ้นหน่อใดกะ หน่อบักใหญ่ นี่ โอ้ สามหน่อ นี่ ยังอีกหน่อหนึ่ง นี่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ อีกหน่อหนึ่งอีก สี่หน่อพี่น้องเอ้ย นี่ พี่หน่อนี่ มีแต่หน่อบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง นี่ นี่ ใส่แต่หน่อใหญ่ก่อน นี่ หน่อบักใหญ่ โอ้ นี่ เบิ่งหน่อนี่ก็ โอ้ เป็นเอาแล้วตัวนี้